안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมินนี่กันนะครับมินนี่จากงาน KCON ที่ผ่านมาที่ประเทศไทยนะครับจัด สอง วันกันเลยทีเดียว นอกจากจะได้เป็น เอ็ม ซี หลักของรายการครั้งนี้แล้วนะครับมินนี่กับสาวๆไอดอลเนี่ยยังได้มาโชว์ด้วยทุกคน แล้วก็มีโชว์พิเศษจากมินนี่นะครับเป็นโชว์ที่เราเชื่อว่าแฟนๆทุกคนเนี่ยรอคอยกันมากๆ รวมไปถึงทุกคนที่ติดตามวงการ k-pop ด้วยนะครับน่าจะรอคอยโชว์พิเศษนี้จากมินนี่กันนั่นก็คือการร้องเพลง Traffic Light นะครับหรือว่าไฟจราจรในเวอร์ชันภาษาไทยของมินนี่แล้วก็ร้อง Traffic Light เนี่ยแบบเต็มเพลงนะครับหลังจากที่มินนี่ได้สร้างไวรัลไปกับการแปลเพลง Traffic Light ให้กลายเป็นไฟจราจรเวอร์ชันภาษาไทยจากรายการของ leemujin เองนะครับคลิปที่มินนี่ร้องเพลงนั้นเนี่ยก็กลายเป็นไวรัลไปเลยทั้งในเกาหลีด้วยแล้วก็ที่ประเทศไทยเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับช่วงนั้นคือ TikTok Instagram Reels เนี่ยมีแต่เพลงนี้ของมินนี่ที่ถูกใช้เป็นเพลง background กันแบบว่าเยอะมากๆไม่ว่าจะเอาไปประกอบกับอะไรก็ตามจนถูกยกให้ถ้าอยากให้คลิปไหนเนี่ยมีคนเข้ามาดูคลิปเยอะๆคุณจะต้องใช้เพลง Traffic Light หรือว่าไฟจราจรเวอร์ชันมินนี่ภาษาไทยและจะทำให้คนเนี่ยเห็นคลิปของเรากันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยแฟนๆก็ขอมินนี่ตลอดเลยว่าอยากฟัง Traffic Light แบบว่าเต็มเพลงบ้างอยากฟังเวอร์ชั่นไทยอีกอยากฟังให้ยาวกว่านี้มินนี่ร้องให้ฟังหน่อยได้หรือเปล่ามินนี่เองเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้โชว์ที่ไหนจริงๆจังๆเลยนะครับมาครั้งนี้ได้ร้องแบบจริงจังเลยทั้งแบบว่าเป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็ได้ร้องแบบเป็นภาษาเกาหลีด้วยในคอนเสิร์ตกันไปเลยนะครับก็ทำให้ทุกคนนั้นได้ดูได้ฟังและก็ดีใจมากๆแถมยังออกมาชมมินนี่กันเยอะเลยทั้งแม่เกาแม่ไทยแล้วก็แม่อินเตอร์เองนะครับที่บอกว่ามินนี่เริ่มร้องเพลงปุ๊บเนี่ยก็เหมือนตรงนั้นเป็นสวรรค์เลยเสียงเหมือนนางฟ้ามากๆแฟนไทยก็ดีใจสุดๆที่ได้ฟัง Traffic Light แล้วก็ไฟจราจรพร้อมๆกันในเพลงเดียวกันแม่เกาเองเนี่ยก็ดีใจสุดๆเหมือนกันนะครับที่ได้ฟัง Traffic Light แล้วก็ไฟจราจรไปพร้อมๆกันร้องเพลงเปิดมาเป็นภาษาไทยแล้วก็ต่อด้วยภาษาเกาหลีแล้วก็มีภาษาไทยนะครับบอกเลยว่าเป็น Traffic Light ไฟจราจรที่ครบรสแล้วก็เพราะมากๆมินนี่ก็คือร้องสดเสียงสวรรค์จริงๆนะครับเสียงแบบทำให้ทุกคนเหมือนต้องมนต์สะกดไปเลยใครที่ชอบ Traffic Light ในเวอร์ชันไฟจราจรภาษาไทยของมินนี่เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับหรือว่าใครได้ได้ดูคลิปของมินนี่กับเพลงนี้แล้วกับโชว์พิเศษนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างกับการร้อง Traffic Light ไฟจราจรของมินนี่ในงาน K Concert ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่แน่ๆ Neverland ทุกคนคือฟินหัวใจไปหมดแล้วแฟนเพลงของมินนี่เองก็ตามรวมไปถึงแฟนคลับวงต่างๆที่ติดตามวงการ k-pop มาแล้วก็ชื่นชอบในตัวมินนี่แล้วก็เพลงนี้นะครับที่ดังมากๆเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง
แสงที่เหมือนส่องจากไฟที่ดวงนั้น เหมือนจะลืมทุกเมื่อ รู้ว่า เร็วหรือว่าช้า แล้วจะ แล้วสักเพียงใดฉันเห็นเพียงแค่กันมาเสมอ